สวัสดีจ้าท่านผู้ชม ก่อนอื่นส้มต้องขอ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่ช่วยทำให้ส้มผ่านกฎของเจ้านายนะจ๊ะ กฎของเจ้านายส้มผ่านแล้วละจ้ะทั้งหลักกิโลและหลักทรัพย์ ก็ทุกอย่างก็มาพร้อมกัน ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆท่านนะจ๊ะ ที่ช่วยผลักดันให้ส้ม ได้ ผ่านกฎของพี่ยูจ้า วันนี้ส้มก็เลย มาเสนอให้ชมดอกซากุระ ในอังกฤษกำลังบานอยู่เดี๋ยวนี้ ก็ช่วงนี้ก็ใกล้คริสต์มาสแล้วจ้า แต่เขาบาน ส้มก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ชมจ้า ต้นของเขาอยู่ข้างทาง สวยมากแต่ไม่มีกลิ่นหอมจ้า แต่เขาจะดอกเล็กหน่อยจ้า สวยจนไม่มีที่ติ เขาก็มี มีบางส่วน ดอกไม้ร่วง ลงตามดินจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ก็มีอยู่วันหนึ่ง เอ่อ เราขับรถผ่านจ้ะ ก็เลยเจอ เมื่อสองสามวันที่แล้ว พอดีพี่เอ็ม เธอเอาลงที่ประเทศอเมริกา ดอกซากุระ ออกช่วงเดือนธันวา กลางเดือนธันวา ก็ไม่กลางจ้ะ ส้มก็เลยบอกเอ่อพี่เอ็มว่าส้มเห็นอยู่ต้นหนึ่งที่ประเทศอังกฤษ เอ่อเธอก็เลยบอกว่า เธออยากชมก็ช่วย ช่วยถ่ายให้ พี่ชมมั่ง ส้มก็เลยมาถ่ายให้พี่ เอ็มดูจ้ะ วันนี้ส้มก็เดินมาจากบ้านออกกำลังกาย เอ่อห้าสิบนาทีจ้ะ เอ่อสามีไปทำงานวันนี้จ้ะ ก็เลยเดินมา ให้ชมกันจะๆเลยจ้ะ ดอกซากุระ ชมพูอ่อนๆบานแล้วที่อังกฤษต้นนี้จ้ะ มี ส้มเห็นอยู่ต้นเดียวจ้ะ ก็เลย เอามาให้เพื่อนๆได้ชม อยู่ติดถนนจ้ะ เสียงเสียงรถดังมากเลยจ้ะ สวยจนไม่มีที่ติเลยจ้ะเพื่อนๆ แต่ดอกเขาจะเล็กไปหน่อย ถึงดอกจะเล็กแต่ความสวยของเขา ก็ไม่เล็กเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า สวยงามตามท้องเรื่อง ดอกซากุระชนิดนี้ กลิ่นหอมสุดๆเลยจ้าเพื่อนๆ ดูสิจ้า แค่เดินผ่านยังไม่เห็นตัวอะไรเลยจ้ะ กลิ่นหอมมาก่อนเลย ก็เลยต้องมองหา มองหาก็เลยเจอ เป็นแบบนี้จ้ะ นี่ใบอ่อนเขา สวยจนไม่มีที่ติทั้งสวยทั้งหอม เป็นอีกชนิดหนึ่งจ้ะที่กำลังบานอยู่เดี๋ยวนี้ ในอังกฤษนะจ๊ะ ใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะจ๊ะ ใบเขียวๆ เพื่อนๆดม ดมหน่อยจ้ะ อืม อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งจ้ะ กลิ่นหอมเหมือนกัน สวยสุดๆเลยจ้ะ ท้ายที่สุดนี้ ส้มก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ที่ช่วยผลักดันให้ส้มได้ผ่านกฎของพี่ยูจ้า รักเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะ ทุกๆท่านเลยจ้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสดชื่นนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้าทุกๆท่าน